ข้างบนนี้เป็นสุขภาพแบบเหมาจ่ายนะคะ หกสิบ ล้านบาทเนี่ย เป็นเบี้ยประกันสำหรับอายุเพศหญิง สามสิบ ปีตัวอย่างนะคะ เทียบเท่ากับวงเงินคุ้มครอง หกสิบ ล้านบาทแบบเหมาจ่าย ค่าห้อง แปดพัน มี OPD แถมให้ด้วยปีละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท และเป็น OPD ที่สามารถเบิกสูงสุดต่อครั้งได้ไม่มี limit นะคะ ถ้าเกิดเป็น OPD สองพัน คุณก็เบิกได้เลย สองพัน OPD ห้าพัน คุณก็เบิกได้เลย ห้าพัน เพราะว่าไม่จำกัดจำนวนบัตรต่อครั้ง แต่ไม่เกิน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อปีนะคะ ที่สำคัญนะคะ OPD จากอุบัติเหตุเต็มวงเงิน หกสิบ ล้านบาทให้ด้วยนะคะ คุ้มกว่านี้น่าจะหายากนะคะ
Wow.
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านใดที่จะซื้อประกันสุขภาพอยู่แล้ว ซื้อประกันแบบแชร์ค่ารักษาพยาบาลร่วมกัน ย้ำนะคะ แบบแชร์ค่ารักษาพยาบาลร่วมกันค่ะ ถ้าเกิดมีสมาชิกในบ้าน สอง คนขึ้นไป แชร์ได้สูงสุดร่วมกันไม่เกิน ห้า คน พอเราแชร์วงเงินร่วมกันได้เนี่ย ซื้อประกันวงเงินแค่ สิบสอง ล้าน สิบสองคูณห้า ก็จะเป็น หกสิบ ล้านบาทค่ะ คุ้ม
Wow.
ฝากกดหัวใจกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆท่านไหนมีข้อสงสัยอยากปรึกษาวางแผนประกัน จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักบ้านเขียวปุ๋ยเต้ย FWD มาได้เลยค่ะ บ๊ายบาย